ช่วงนี้นะครับหลาย ๆ พื้นที่นะครับเริ่มเข้าสู่ช่วงทำนาปังกันแล้ว เนื่องจากบริเวณน้ำที่เคยท่วมอยู่เนี่ยนะครับ ก็ลดลง แต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องจะทำนาปังในช่วงนี้ เนื่องจากปริมาณที่น้ำมาไหลทับพื้นที่เรานะครับ สิ่งหนึ่งที่น้ำพามาด้วยก็คือธาตุอาหาร เพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของนาปังบริเวณพื้นที่แบบนี้นะครับ ก็คือมีธาตุอาหารในดินสะสมอยู่เยอะมาก แต่ปัจจุบันนะครับในหลาย ๆ พื้นที่มีธาตุอาหารเยอะอยู่ก็จริง แต่ต้นข้าวเราไม่สามารถเอาธาตุอาหารเหล่านั้นมาใช้ได้ เดี๋ยววันนี้ผมมีทริคมาบอกครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะเริ่มทำนาเนี่ยนะครับ เราจะมีตอซังหรือฟางข้าวเก่าเนี่ยเหลืออยู่ในพื้นที่ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยไถกลบ เสร็จปุ๊บนะครับ เรามาทำวิธีการย่อยเจ้าตอซังพวกนี้กัน ย่อยเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขาเนี่ยนะครับทำให้ดินร่วนซุยและที่สำคัญเลย เป็นธาตุอาหารให้กับพืชอีกด้วย และที่สำคัญนะครับ การย่อยตอซังแบบนี้ ผมแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับไบโอเจ็ท ย่อยตอซังทั้งทีนะครับ หลาย ๆ ท่านเลยเจอปัญหาเรื่องข้าวดีด ข้าวดีดเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่เม็ดข้าวเนี่ยนะครับ เวลาที่จุลินทรีย์เข้าไปทำลายนะครับ มันไม่สามารถเข้าไปทำลายถึงเม็ดข้าวได้ เพราะเม็ดข้าวเนี่ยบริเวณขอบๆเขาเนี่ยมันแข็งมันแน่น และมันจมอยู่ลึก แต่วันนี้นะครับเจ้าไบโอเจ็ทนะครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของจุลินทรีย์ย่อยตอซัง เรามีเอนไซม์พิเศษที่จะย่อยลึกย่อยถึงที่ นอกจากนี้นะครับการที่เราย่อยตอซังเนี่ยเพื่อที่จะลดปัญหาข้าวดีด แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าปัญหาข้าวดีดเนี่ยมันเกิดจากเม็ดข้าวขาวก่อนที่เราปลูกไว้มันร่วงลงดินหมด ทีนี้เวลาเราใช้จุลินทรีย์ย่อยเนี่ยจุลินทรีย์บางประเภทมันไม่สามารถทำลายลิกนินที่เป็นเปลือกของเมล็ดข้าวพวกนี้ได้นะครับ พอมันทำลายลิกนินไม่ได้เนี่ย เมล็ดข้าวพวกนี้มันก็ยังรอความชื้นที่จะโตเป็นข้าวดีดในอนาคตได้อยู่ แต่วันนี้นะครับเจ้าไบโอเจ็ทขวดนี้เรามีเอนไซม์ตัวล่าสุดที่จะย่อยลิกนินโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวดีดแอบอยู่ตรงไหน เม็ดข้าวมันหล่นอยู่ตรงไหน ตัวนี้เข้าไปจนถึงที่สุด แต่วันนี้นะครับ การที่เราทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ข้าวเนี่ยก็จะกินปุ๋ยได้เก่งแล้ว เพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราบำรุงทางดินอย่างเดียวไม่เพียงพอ ปัญหาของข้าวนะครับ ผมแนะนำต้องใช้ทางใบฉีดพ่นร่วมด้วย ตัวนี้นะครับซานโตซ่าปุ๋ยน้ำทางใบสามัญประจำพืช ขวดนี้ต้องใช้ร่วมด้วย ข้าวเล็กยิ่งต้องใช้นะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยบำรุงข้าวทำให้ต้นโตเร็ว ลดการชะงักงันของต้นข้าว เพราะช่วงนี้นะครับ ฤดูกาลถัดไปก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวข้าวก็จะชะงักงันนะครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของสังกะสีด้วย เพราะฉะนั้น ป้องกันข้าวชะงักงัน ระหว่างช่วงกำลังเจริญเติบโตนี้อยู่นะครับ ที่สำคัญใช้ขวดนี้แล้ว จะลดอาการรากดำของต้นข้าวได้ดีอีกด้วย คู่กันนี้นะครับบำรุงข้าวเล็ก ช่วงเริ่มต้นรับรองเลยนะครับ ว่าผลผลิตปีนี้ แจ๋วแบบนี้แน่นอนครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึง ช่วงโปรโมชั่นเจอกันทั้งทีนะครับ ซานโตซ่าไบโอเจ็ทปกตินะครับ คู่นี้นะครับไบโอเจ็ท650ซานโตซ่า650 1,300 บาท แต่วันนี้ 379 บาท โปรโมชั่นนี้นะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ทั่วประเทศ และจำกัดแค่ 30 ชุดเท่านั้น ถ้าท่านใดนะครับ สนใจจะไปบำรุงข้าวเล็กในช่วงหลังน้ำท่วมแบบนี้นะครับ รีบสั่งรีบซื้อนะครับ เพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ